กินเนื้อหมูหมด กินมะม่วงอัดหล่อต่อทุกคน บ่ายข้าวทำเถงทุกคน ถือกระปะผู้เฒ่า <laughs> นี่ มา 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 สบายดีและสวัสดีผู้ติดตามและรับชม สบายดียามเช้าๆ มื้อนี้ทุกคน มื้อนี้มานาทุกคนเลย มื้อนี้มาหาไถหุ่นนา มาไถหุ่นนาก็ไถคนเดียวทุกคนเลย ลูกก็บ่อยู่ทุกคน ลูกเขยก็ไปส่งสการ <coughs> พี่น้องเพิ่นอยู่บ้านนาเด้อทุกคน ข้อยก็เลยออกมานาผู้เดียว ออกมาหาไถหุ่นนา ไถหุ่นนาท่าลูกทูเต้าถ้วย นี่บรรยากาศยามเช้าๆ มื้อนี้นี่สิแก้ไขโง่ออกไปหากินหญ้าก่อนคนนะ อ้ว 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 ไขประตู เอาอ้อให้มันอ้อลงไปกินหญ้าอยู่เตอ ไป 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 ชู เอาหากินหญ้าไป สิได้ลองกินอยู่เตอ ลงไถนาเลย คนไถก็ไถอยู่พุ้นละ อยู่เตอพุ้นละนะ เขาไถแล้วเมื่อแล้วยังเหลือแต่ห้องคอยเขียวๆ นั้น บักเบิ่ม โอ้ย อ้ว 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 เอ้า โง่ตัวนี้เป็นบาด อ้ว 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 ลงเตอเด้อ ลงเตอเด้อ เพิ่นกินอยู่เด้อพุ้นเด้อ ช่วยไปบ่ ฮะ อ้ว อ้ว เอาไหม บรรยากาศยามเช้าๆทุกคนเลยเดี๋ยวนี้ก็8 โมง 8 โมงเช้า สิไล่ควายขึ้นไปส่งไล่โง่ขึ้นไปส่งอยู่เดินควายป่ามาหากินหญ้านำโง่มักโป้งคน มันจะลงแต่เตอร์เขาดำหน้าและทั้งเตอร์นะ อืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม อืม อืม เว้ยเว้ยอืมอืม มันกินอยู่เดินโอ้ย โอ้โง่ก็หดหมดเลย อาบน้ำก็โอ้ยน้ำก็ดิ ตายแต่หูน้ำโห กระปูนี่ลายนะ ตั้งแต่กระปู <laughs> เดี๋ยวหมู่บ้านเฮ้ยมา เฮ้ยคน ฮอดนั่นเลย ฮอดหน้าเลย เฮ็ดหน้าเพอ
หน้าทำไมน้ำหนักโค
ไปเฮ็ดอยู่พุ่นบ่ สตาร์ทเครื่องก่อนคน น้ำเลิกคน เหมยแล้วทุกคนเลย 10 โมงปลายเลยวิ่งเข้าแล้ว บรรยากาศเมฆมันคมๆทุกคนเลยเหมาะขนาดกับไทยหัวหน้ามันนี่ ไปลุยต่อ พัก รถแป้ง ท่านห้องผู้ไอ้มันโดดเนาะ เมื่อยบ่ครับ เมื่อยบ่ มืดฝนมาอีกแล้วนี่ มืดปิ้งปิ้งมาอีกแล้วพี่น้องเลย คอยไถหน้าก็ได้2ไห้ ไห้ที่3ตัวนี้นะ ไปลุยต่อทุกคน เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว ได้ประเด็ด ได้ปะ เดี๋ยวมาเบิ้งหน่อยนะ เล็กโต ฮะ แล้วหาเก็บหอยไม่ได้นะ อึดเพราะหอยกองกับพูนอยู่ โอ้ได้เชียงมาแล้วเป้ ได้เชียงมาละ
เอ๊ะตามมา
ได้สามารถ โอ้
บ่บหลานเบิ่ง
ลกสบายอยู่ปะ
บ่ายอยู่ได้
เรียกว่าห้าเนาะ
มันจะสั้นเท่านั้นนะ ยากเป็นยาก
ย่าถือย่าเตอร์สเตย์ เอากระแจมันส่ง
สาวโลกานะเบิ่งได้ เสื้อเกิกปลบเลยชงเครื่องกับเป๊ะเลย โอ้โต เสื้อหอยเด็ด ว่าแม่ปั่นเดียวกินแม่หอยนะ โอ้ยหมอนี่ ยองยองพ่อภาษาแท้ เลย ยองนะ
ห้ากี่สั้นนะทั้งหมอนแล้วร้อน
ฮะ
ห้ากี่สั้นนะทั้งหมอน
เป็นเลอะ ฮะ ผู้บ่าวมีท่านนักเนาะเนาะ โจมไทยเลยมีนักเนาะผู้บ่าว
นักผู้เดียวเลย
เออ ไทยวิถีชีวิตเธอพี่น้องบางมันนี่ทุกคนเลย พออันนี้คือชีวิตชาวนา ชาวนาตัวจริงเลยนี่ คนจะดูฮอดย่ามมากกับไทยให้ไทยหน้าทึ่นท่านท่านนี่เพื่อกับฟ้าเยอะมาแล้ว พอกับหากได้เมาเมานะก็ได้สามไห้ นะตัวนี้เราเคยไทยเมื่อวานนี่ มันนี่เป็นข้าวเว ก็เลยมาถ่ายพอเดียวนะรอบแรก เช่าพักไทยแล้วก็ มาจอบบังโง่ควายคนนะเอาลงมาปล่อยเดินเตอร์นี่นะเดินก็เริ่มพกนี่นะ หญ้าบ่ได้เสมันหญ้าพลัง <coughs> ฮอดยามเลี้ยงโง่เลี้ยงควายคักละ <coughs> คนดำไห้ดำหน้าละ เออยังบ่ได้ไปเชื่อเนาะยังหากินยังมันนี้ เขาเจ้าไอ้โหตันทั้งนั้นมันบ่ไปได้ คอยไล่ขึ้นมาปะนี่นะโง่หากินแซ่อยู่ ทั้งไถหุดหน้าแล้วก็ทั้งเบิ่งโง่เบิ่งควายทุกคนนะผู้เดียว ตาพี่เราก็โตว่าอ๋อตามามีนี่รักสุกอยู่นี่นี่เพื่อเคย มีเห็นนี่นะ จนขู่หมดโอ้ ไผก็บ่เห็นว่ามีสุกนี่นะโอ้ยนี่นะ เปื่อยมาเลย มันได้มาเบิ่งมัน นะ มันมีสุกข้ากกก็บ่เห็น กงเงี้ยวนี่นะ โอ้น่าไปโผล่อยู่ช่วงสุกอยู่ บ่เป็นกินใช่ทุกคนนะเปื่อยหมด สิได้ บ่ได้มาจอบบ่ หน่วยนี้จ้ะ สุกบ่นี่ ยังหน่วยนี้ก็ยัง หน่วยนั้นอยู่สูงถังบางหน่วยนั้นน่ะเถิมสุก สุกลักเปื่อยแหละนี่ ยังมาสุก มันเงี้ยวนี่หวานเนาะมันเงี้ยวนี่ หวานอยู่เด้ มันนานแล้วฝนตกห้ามหลายมันเน่าแล้ว ฮะทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายโมงยังแล้วทุกคนนะ ไปถ่ายหน้ามันนี่ก็ได้หลายเติบทุกคน1 2 3 4 4เหอมีแต่เหอใหญ่ๆได้ทุกคนเลย เหมือนแล้วทุกคนตอนนี้ก็จะกินข้าวแล้ว ยังเหลือเหอนี้เร็วดอบแรงทุกคน สีลงมาต่อทุกคนเลยขึ้นไปหาข้าวกินน้ำก่อน ว้าต้องขึ้นไปหาหลายงูหลายควายขึ้นไปเดินก็บันโอ้ โหก็ควายอยู่พวก พักเทงคนเลย ว้ามือเฮ้ย แม่ มือ เฮ้ย มือ เบี้ยเบี้ย มือ ยึด มือ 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 เฮ้ย เฮ้ย ตัวใดบ่ไปพอแซ่เด้อ มือ อืม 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 พอหมดกับรถหากิน ก่อนกูเฮาหากินฮิปหากิน ชื่อขวางกูเฮาหากินนะ มันแม่นย่ำมัน ขวางแล้วนะ หมดเดินเลย เอาทุกคน เอาขึ้นมาฮอดเทงเรียบร้อยคนเลย สิกินข้าวก่อนกินข้าวกับบ่มีพี่เลิศคนเลย ต้มปอดแล้วก็ มีแจ่วแล้วก็มะกะถินนะ มาทุกคนกินข้าวเทงน้ำกันมานี่ อาหารกาผมปลาไดทุกคนเลยอาหารซื้อ มาแต่บ้าน กินผู้เดียวกินแล้วเลิกกินได้ทุกคนมา แซ่บๆน้ำกันมา ต้มปอด สูงแล้วก็บ่จักเลย มาชิมก็ ยังบ่สูงทุกคนกินได้ ครับพี่น้อง มะกระถิน แจ่วแดงปึ้ง ครับครับ ผู้เดียวสบายมาก กินเพื่อกินไป การบกการเจงข้าวเจอ หำหุ้งมาต่ำทุกคนนะเย่งข้าวแห้ง กิน เนื้อ หมูมด กินมะม่วง อันหล่อต่อทุกคน บ่ายข้าวทำเถงทุกคนถือกระปะผู้เฒ่า <laughs> นี่มามามา อืม แล้วดูมะม่วงต้นคนเนาะ หอมหอมหวานหวานหอมหอม เหมาะเลยกับกินกับข้าว คนอายุแก่แล้วนี้นะ หาแนวของหวานมานั้นได้ทุกคน หาของหวานมากินเถอะครับ กินของหวานไปอิ่มแน่นอน กินข้าวกับมะม่วงแล้วเรียบร้อยทุกคนเลย มื้อนี้กะบ่มีหยังหลายทุกคนเลย มีแต่ถ่ายวิถีชีวิตเธอทุกคนเบิ่ง บ่ได้ขึ้นดงขึ้นป่าก็เบิ่งไปนี่แหละทุกคนจะพาวเวอร์พาวหน้าเดียวได้อะ สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายก็คงบ่ขอบใจผู้ติดตามนะครับส้มมาแต่ต้นจนจบไปก่อนคลิปนี้ทุกคน รุ่นนี้วิดีโอหน้าทุกคนเลยจักมันชีถ่ายไปเรื่อยๆทุกคนเลยมีแต่อยู่ตามไห้ตามหน้านั่นแหละช่วงนี้นะ ถ่ายวิถีชีวิตตลอดเลย ถ้าแล้วหายแล้วหน้าพอแล้วจะได้ขึ้นป่านี่